โอเค สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม กัน ที่เราบอกไปครั้งที่แล้วให้ทำข้อคู่ แล้วก็ทำแค่ข้อหนึ่งใหญ่กับข้อคู่เท่านั้นก็จะเหลือเท่าไหร่ ห้า ข้อก็คือข้อ สอง สี่ หก แปด แล้วก็ สิบ เท่านั้น ให้เราสร้างตารางค่าความจริง ฉะนั้นเริ่มกันเลย อันดับแรกเปิดกระดาษใหม่ก่อน เริ่มต้นที่ข้อที่สองก่อน ข้อที่สอง อืม ข้อที่สอง โจทย์ของเราคือ นิเสธ Q อ่ะ เดี๋ยวเขียนก่อนแล้วเดี๋ยวยกไปข้างหน้า นิเสธ Q และวงเล็บเปิด นิเสธ P หรือนิเสธ Q โอเคไหม อ่ะ อันนี้คือข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง ฉะนั้นเริ่มต้นข้อนี้ประพจน์ย่อยมีกี่ประพจน์ มีสองประพจน์ก็คือ P กับ Q ฉะนั้นเราก็เขียนได้เลย ก็จะมีแค่ P กับ Q เท่านั้น ถูกไหม ในเมื่อประพจน์ย่อยมีสองประพจน์ ค่าความจริงก็จะมีแค่จริง จริง เท็จ เท็จ แล้วก็จริง เท็จ จริง เท็จ อันนี้คือประพจน์เริ่มต้น หลังจากนั้นเราลองสังเกตดีๆ ประพจน์เชิงประกอบที่โจทย์กำหนดให้มีทั้งนิเสธ P มีทั้งนิเสธ Q ฉะนั้นเราหาแค่ P กับ Q เนี่ยยังไม่ได้ เราก็ต้องหานิเสธ P กับนิเสธ Q ด้วย ก็เติมเข้าไป เป็นนิเสธ P แล้วก็นิเสธ Q โอเคไหม P เป็นจริงจริงเท็จเท็จ นิเสธ P ก็จะเป็นเท็จ เท็จ จริง จริง โอเคไหม ถัดมานิเสธ Q เป็นจริงเท็จ Q เป็นเนี่ยจริง Q Q นะ ค่าความจริงของ Q นะเป็นจริงเท็จจริงเท็จ นิเสธ Q ก็จะเป็นเท็จ จริง เท็จ จริง เพราะนิเสธคือเปลี่ยนค่าความจริงเฉยๆ ถัดมาเริ่มต้นหาในวงเล็บก่อนเลย วงเล็บแรกเขาบอกว่านิเสธ P หรือ Q นิเสธ P หรือ Q เห็นไหมแถวนี้กับแถวนี้ เห็นไหมสองแถวนี้นะ ก็เขียนก่อน เขียนหัวก่อนครับ นิเสธ P หรือนิเสธ Q มา เท็จ หรือเท็จ ได้ เท็จ เท็จ หรือจริง ได้ จริง จริง หรือเท็จ ได้ จริง จริง หรือจริง ก็ยังคงได้จริงอยู่ หลังจากนั้นโจทย์บอกว่าเอาวงเล็บเนี้ย ก็คือช่องเนี้ย ไปเชื่อมกับ Q กับนิเสธ Q ด้วยตัวเชื่อมและก็จะกลายเป็น สุดท้ายก็จะกลายเป็นนิเสธ Q และวงเล็บเปิดนิเสธ P หรือนิเสธ Q โอเคไหม หลังจากนั้นดูดีๆนะ เขาเชื่อม แถวนี้กับแถวนี้นะ สองแถวนี้นะ จากไหนไปไหน จาก Q ไปวงเล็บ จากนิเสธ Q ไปวงเล็บด้วยตัวเชื่อมและนะ ดูดีๆนะ จากนิเสธ Q ไปวงเล็บนะ เท็จและเท็จได้เท็จ จริงและจริง ได้จริง เท็จและจริง ได้เท็จ จริงและจริง ได้จริง โอเคปะแค่นี้เอง อันนี้คือตารางค่าความจริง หลังจากเขียนเสร็จแล้วก็ค่อยเขียนตารางใส่เข้าไป ว่าเสร็จแล้วก็ใส่ตารางเข้าไปทีหลังก็ได้ หรือจะเขียนตารางไปเลยตั้งแต่ต้นก็ได้ อันนี้แล้วแต่ โอเคไหม แต่อย่างอันนี้ของมาสเตอร์มันมีตารางอยู่แล้ว มาสเตอร์ก็วาดไปก่อน แต่อย่าลืมนะดูดีๆนะ บางข้อมันอาจจะยาวไปแล้วมันอาจจะทำให้ช่องเราไม่พอนะ บางทีบางข้อเราอาจจะต้องเขียนแนวนอน โอเค เห็นไหม แค่นี้ อันนี้คือข้อที่สอง ถัดมาข้อที่สาม ไอ้ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ เป็น P ถ้า P แล้ว Q ก็ต่อเมื่อ Q แล้ว P โอเคไหม อันนี้คือข้อที่สี่ copy ไป อืม ข้อที่สี่ เหมือนเดิม ข้อที่สี่ วิธีทำของเราก็เหมือนเดิม ประพจน์เชิงประกอบ ประพจน์ย่อยมีกี่ประพจน์ มีสองประพจน์ ก็คือแค่ P กับ Q ก็เขียนไปเลย P กับ Q โอเคไหม ใส่ค่าความจริง ค่าความจริงเริ่มต้นเข้าไปเป็นจริง จริง เท็จ เท็จ จริง เท็จ จริง เท็จ สลับกันได้เลย หลังจากนั้นไม่มีนิเสธก็ไม่ต้องสนใจ ฉะนั้นวงเล็บแรกก่อน P แล้ว Q วงเล็บที่สอง Q แล้ว P ฉะนั้นหา P และ Q P แล้ว Q ก่อน ก็เขียนหัวไว้ก่อนเลย อันดับแรกนะ เราจะต้องหาค่าความจริงของ P แล้ว Q ถัดมาก็ต้องหาค่าความจริงของ Q แล้ว P หลังจากนั้นค่อยเอาค่าความจริงของอะไร P วงเล็บเนี้ย P แล้ว Q กับ Q แล้ว P มาเชื่อมด้วยตัวเชื่อม ก็ต่อเมื่อ เห็นปะ ฉะนั้นเราก็จะต้องมีตารางทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อันด้วยกัน อ่ะ ใส่หัวเสร็จแล้วก็ตีตารางได้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ค่าความจริงกัน ค่อยๆใส่เริ่มใส่ค่าความจริงกัน เห็นไหมจะตีตารางทีหลังหรือว่าตีตารางก่อน หรือว่าค่อยๆทำไปตีตารางไป อันนี้แล้วแต่แล้วแต่นะแล้วแล้วแต่คน ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นก็ได้เห็นไหมแต่พยายามไล่ค่าความจริงดีๆ ไล่ดีๆ ตามตาราง เริ่มต้นอันแรกเลยเขาบอกว่า P แล้ว Q ก่อน พอเราเขียนหัวเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือเราคิดเสร็จแล้วว่าเราจะทำจากไหนไปไหน เห็นปะก็ค่อยๆนั่งไล่ดูว่าจากไหนไปไหน จาก P ไป Q หรือว่าจาก Q ไป P เห็นปะจากวงเล็บไหนไปวงเล็บไหน ดูดีๆนะ พอเราเขียนหัวเสร็จแล้วเราก็หาค่าความจริงได้เลย P แล้ว Q P Q จากซ้ายไปขวา จริงแล้วจริงได้ได้จริง จริงแล้วเท็จได้เท็จ เท็จแล้วจริงได้จริง เท็จแล้วเท็จก็ได้จริง โอเคไหมไปดีๆนะ ถัดมาอันที่สอง Q แล้ว P ถ้า Q แล้ว P ก็ต้องเป็นจากขวาไปซ้าย จริงแล้วจริงได้จริง เท็จแล้วจริงได้จริง จริงแล้วเท็จ อันนี้ได้เท็จ แล้วก็เท็จแล้วเท็จก็ได้จริง เห็นไหมสังเกตดีๆ P แล้ว Q กับ Q แล้ว P เนี่ยมันมีค่าความจริงไม่เหมือนกัน เห็นไหมมันจะมีจริงแล้วเท็จกับเท็จแล้วจริงเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะที่มันจะต่างกัน เห็นไหมสองแถวนี้ เห็นปะฉะนั้นไล่ดีๆอย่างที่บอก ถ้าโจทย์เอา P ไป Q เราก็ต้องดูช่อง P ก่อนแล้วไปดูช่อง Q ถ้าโจทย์บอก P แล้ว Q ก็ดูช่อง P แล้วดูช่อง Q ถ้าโจทย์บอก Q แล้ว P ก็ต้องดูช่อง Q ก่อนแล้วค่อยไปดูช่อง P คำพูดอาจจะดูงงๆนิดหนึ่ง ถัดมาช่องสุดท้าย P แล้ว Q คือช่องนี้ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับ Q แล้ว P ก็คือช่องนี้ เอาช่องนี้กับช่องนี้ เอาช่องสีฟ้ากับช่องสีชมพู เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ โอเคไหม เริ่มต้นอันแรก จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จ เอ้ยเท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ และจริงก็ต่อเมื่อจริงก็ยังคงได้จริง เห็นปะแค่นี้ อันนี้คือตารางค่าความจริงของข้อที่สี่ เห็นไหมเสร็จสองข้อแล้ว ถัดมาข้อที่หก ข้อที่หก P แล้ว Q แล้ว R เห็นไหมข้อนี้ข้อที่หกเนี่ย ถ้าเรามองดีๆ เราจะต้องหาอะไรก่อน หา แน่นอนว่าก็ต้องหาในวงเล็บก่อนก็คือ Q แล้ว R แล้วค่อยเอาไปเชื่อมกับ P ทีหลัง เห็นไหมก็เริ่มเลยข้อที่หกอืมข้อที่หกประพจน์ย่อย เริ่มก่อนประพจน์ย่อยมีอะไรบ้าง มีสามประพจน์ก็คือ P Q R เราก็เขียนก่อนเลยประพจน์ย่อยมี P Q R ใช่ไหม P Q R เขียนไปก่อนเลย มีสามประพจน์ย่อย ก็ค่าความจริงก็จะเป็นจริง จริง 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 เท็จ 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 แล้วก็จริงสองอัน จริง จริง เท็จ เท็จ จริง จริง เท็จ เท็จ สุดท้ายก็จริง เท็จ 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 ตามลำดับ โอเคไหม อันนี้คือค่าความจริงเริ่มต้น โอเคปะ ในเมื่อมีประพจน์ย่อย สาม ประพจน์ย่อย ค่าความจริงเริ่มต้นก็จะต้องมีทั้งหมด แปด ตัว ทีนี้เรามาเขียนหัวตารางต่อบ้าง ทำมาไหนก่อน ทำในวงเล็บก่อนก็คือ Q แล้ว R ก็เขียนไว้ก่อนเลย อันดับแรกต้องหานะ คือหา Q แล้ว R หลังจากหา Q แล้ว R ได้ เอาไปเชื่อมกับประพจน์ P ต่ออีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น P แล้ว Q แล้วก็ R อีกทีหนึ่ง เห็นปะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อัน ก็เขียนเสร็จแล้วก็เขียนหัวเสร็จแล้วก็วาดตารางได้เลย เห็นไหม ขีดตารางได้เลย นี่ ชึบ อืม มา เริ่มต้นที่ Q แล้ว R Q แล้ว R จากซ้ายไปขวานะ จากซ้ายไปขวานะ จริงแล้วจริง เห็นไหม นี่นะ ทีละอันเลย อ่ะ ชึบ อืม ทีละแถวเลยนะ อันดับแรกจริงแล้วจริง ได้จริง จริงแล้วเท็จ ได้เท็จ เท็จแล้วจริง ได้จริง เท็จแล้วเท็จก็ได้จริง จริงแล้วจริง ได้จริง จริงแล้วเท็จได้เท็จ เท็จแล้วจริงได้จริง เท็จแล้วเท็จได้จริงเหมือนกัน โอเคไหม อันนี้อาจจะไปเร็วนิดหนึ่ง โอเคไหมครับ อันนี้คืออันแรก ถัดมาเขาบอกว่าเอาประพจน์ P แถวนี้สีชมพู เชื่อมกับสีเขียว โอเคไหม จากไหนไปไหน จาก P ไป Q แล้ว R โอเคไหม เชื่อมด้วยอะไรเหมือนกัน เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ฉะนั้นทีละบรรทัด ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จ ได้เท็จ ถ้าจริงแล้วจริง ได้จริง ถ้าจริงแล้วจริง ก็ได้จริง ถัดมาถ้าเท็จแล้วจริง ก็ได้จริงอยู่ ถ้าเท็จแล้วเท็จ ได้จริง ถ้าเท็จแล้วจริงก็ได้จริง สุดท้ายถ้าเท็จแล้วจริงก็ได้จริงอยู่ โอเคไหม แค่นี้เอง อันนี้คือตารางค่าความจริงข้อที่หก โอเคไหม ถัดมา มาอีกสองข้อคือข้อแปดกับข้อสิบ โอ้ ข้อแปดกับข้อสิบ ข้อแปดนี่ค่อนข้างยาว แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเรา ข้อที่แปดคือ P แล้ว Q และ Q แล้ว R ทั้งหมด แล้ว P แล้ว R เห็นปะแม้ว่าโจทย์มันอาจจะยาว มันอาจจะดูยาวก็ตาม แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆ ประพจน์ย่อยมันก็มีเท่าไหร่เหมือนกัน มีสามตัวเหมือนกันก็คือแค่ P Q R แค่นั้นเอง ฉะนั้น อ่ะ ข้อที่ แปด ข้อที่แปด ประพจน์ย่อยเริ่มต้นเนี่ย ประพจน์ย่อยมี P Q R ก็เขียนก่อนเลย P Q R ค่าความจริงก็จริง จริง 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 เท็จ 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 จริง จริง เท็จ เท็จ จริง จริง เท็จ เท็จ แล้วก็จริง เท็จ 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 เห็นไหม อันนี้คือค่าความจริงเริ่มต้นสำหรับประพจน์ย่อยมีสามประพจน์ ถัดมาจะต้องหาอะไรบ้าง อันดับแรกวงเล็บมีอะไรบ้าง P แล้ว Q Q แล้ว R เอาสองวงเล็บนี้เชื่อมกัน เห็นไหม สุดท้ายแล้วก็ค่อย P และ P แล้ว R แล้วค่อยเอาวงเล็บใหญ่กับ P แล้ว R มาเชื่อมกันด้วยท่าแล้ว ถูกไหม ฉะนั้นหา P แล้ว Q ก่อน ถูกไหม แล้วก็หา Q แล้ว R แล้วค่อยเอาสองอันนี้มาเชื่อมกัน ฉะนั้นก็เวลาที่เราเขียนเราก็จะไล่ไล่ไป หา P แล้ว Q ก่อนก็จะเป็นอันดับแรกก็ต้องหา P แล้ว Q ถัดไปก็ต้องหา Q แล้ว R ถูกไหม ถัดไปก็ต้องหา ก็ต้องเอาสองอันนี้มาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและ อ่ะ ใส่วงเล็บให้ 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 เชื่อมด้วยและ เห็นไหม หลังจากนั้น เสร็จวงเล็บใหญ่แรกแล้ว วงเล็บใหญ่ วงเล็บอันที่สอง P แล้ว R ก็หาต่อหา P แล้ว R ต่อ เห็นไหม หลังจากนั้นพอได้ P แล้ว R เสร็จปุ๊บ อันนี้คือแค่เขียนหัวนะ ได้ P แล้ว R เสร็จปุ๊บ ก็เอาสองอันนี้มาทำอะไรกัน มาเชื่อมกันด้วยอะไร เครื่องหมาย เห็นไหม เครื่องหมาย ถ้าแล้ว เห็นไหม ก็จะเป็นนี่ นี่ โอเคไหม อันนี้ก็ยกไป ตรงนี้ โอเค เห็นปะ ถ้าสังเกตดีๆ อ่านี้เป็นตาราง ก็วาดตารางก่อน อืม อืม อันดับแรก P ช่องที่สอง Q ช่องที่สาม R ถัดมาหา P แล้ว Q ถัดมาหา Q แล้ว R ถัดมาเอาสองวงเล็บเมื่อกี้มาเชื่อมกันด้วยและ ถัดมาหา P แล้ว R แล้วก็เอาสองวงเล็บนี้มาเชื่อมกันอีกทีหนึ่ง เห็นปะ แค่นี้เอง เห็นปะ เขียนตารางก่อน เขียนหัวตารางก่อนแล้วลำดับให้ดีว่าจะต้องหาอะไรก่อน เห็นไหม แม้ว่ามันจะเยอะก็ตามแต่เราต้องค่อยๆนั่งไล่หาดูว่า เอ้ย เราต้องหาวงเล็บนี้ค่าความจริงของอันนี้ ค่าความจริงของวงเล็บที่หนึ่งและวงเล็บที่สองก่อนนะ นี่ค่าความจริงของวงเล็บที่หนึ่งกับสอง แล้วเอามันมาเชื่อมกัน นี่ไง แล้วเอามันมาเชื่อมกัน ถัดไป เมื่อเอามันมาเชื่อมกันเสร็จ วงเล็บแรก วงเล็บใหญ่แรกเสร็จแล้ว เหลือวงเล็บที่สองฝั่งขวา เห็นปะ หา P แล้ว R ต่อ แล้วเอาสองวงเล็บนี้ วงเล็บใหญ่กับ P แล้ว R เนี่ยมาเชื่อมกัน นี่ไง เอาสองวงเล็บนี้มาเชื่อมกัน เห็นปะ ค่อยๆนั่งไล่ไปทีละส่วน ทีละส่วน ฉะนั้นเริ่มต้นเหมือนเดิม P แล้ว Q P แล้ว Q P แล้ว Q นะ จริงแล้วจริง อ่ะดูทีละนะ จริงแล้วจริงได้จริง นี่นะ จริงแล้วจริงก็ได้จริง จริงแล้วเท็จได้เท็จ แถวนี้จริงแล้วเท็จก็ได้เท็จ แถวนี้เท็จ ขึ้นต้นด้วยเท็จ ได้อะไรทั้งหมดเลย ได้จริงทั้งหมดเลย ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้ว เห็นไหม ถัดมาอันที่สอง Q แล้ว R Q แล้ว R จริงแล้วจริง เห็นไหม จริงแล้วจริง ได้จริง จริงแล้วเท็จ ได้เท็จ เท็จ ขึ้นต้นด้วยเท็จ สองอันนี้ขึ้นต้นด้วยเท็จ สองบรรทัดนี้ แสดงว่าเป็นจริงแน่นอน จริงและจริง จริงแล้วจริง ได้จริง เห็นไหม ถัดมาอันนี้จริงแล้วเท็จ นี่ไง จริงแล้วเท็จ ได้เท็จ ถัดมา Q ขึ้นต้นด้วยเท็จ แสดงว่าเป็นจริงแน่นอน เห็นไหม แค่นี้เอง พอเราเขียนหัวไว้แล้วมันก็จะง่าย ค่อยๆนั่งไล่แค่นั้นเอง ถัดมาเอา P แล้ว Q เชื่อมด้วย Q แล้ว R สองอันนี้เชื่อมกันด้วยตัวด้วยตัวเชื่อมและ ก็เขียนเลย จริงและจริง ได้จริง เชื่อมด้วยและมีเท็จอันใดอันหนึ่งนับว่าเป็นเท็จทันที บรรทัดที่สองมีเท็จ สามมีเท็จ สี่มีเท็จ เห็นไหม สอง สาม สี่ มีเท็จ แสดงว่าเป็นค่าความจริงก็ต้องเป็นเท็จทันที บรรทัดที่ห้าไม่มีเท็จ แสดงว่าเป็นจริงเห็นไหม บรรทัดที่หกมีเท็จ ก็เป็นเท็จ บรรทัดที่เจ็ด แปด บรรทัดที่เจ็ดกับแปดเป็นจริงทั้งคู่ก็เป็นจริง เป็นจริง อันนี้เขียนได้เลย ถัดมา P กับ R เชื่อมด้วยถ้าแล้ว P กับ R จริงแล้วจริง ได้จริง จริงแล้วเท็จ ได้เท็จ จริงแล้วจริง ได้จริง จริงแล้วเท็จ ได้เท็จ P ขึ้นต้นด้วยเท็จ แสดงว่าที่เหลือก็ต้องเป็นอะไรทั้งหมดแล้ว เป็นจริงทั้งหมด เห็นไหม มันอาจจะดูมันแค่ดูเยอะเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้ยากแค่เราต้องค่อยๆนั่งไล่อย่าหลงแค่นั้นเองถ้าเราลำดับหัว ตารางดีๆมันก็จะง่ายเพราะว่าเราจะเราก็จะ ไล่เป็นคู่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 ต่อไปได้เลยโอเคไหม ถัดมาอ่ะสุดท้ายคำตอบสุดท้าย วงเล็บนี้กับวงเล็บนี้ เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วอ่ะลืมเขียนวงเล็บใหญ่ อ่ะลืมเขียนวงเล็บใหญ่ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว จริงแล้วจริง ได้ จริง เท็จ เท็จเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วขึ้นต้นด้วยเท็จแสดงว่าเป็น เป็นจริงทันที ถัดมาก็จริงแล้วจริง ก็ได้จริง เท็จแล้วจริง ก็ได้จริงจริงแล้วจริงจริงแล้วจริงก็ได้จริงแล้วก็ได้จริงเห็นไหมครับอันนี้คือข้อที่แปด เห็นไหมมันจะดูเยอะนิดหนึ่งเห็นไหมนี่ข้อที่แปด ถัดไปข้อสุดท้ายข้อที่สิบข้อที่สิบนี่พอผ่านข้อที่แปดมาข้อที่สิบเนี่ยดูง่ายไปเลย ข้อที่สิบเป็น P ก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อ R เห็นไหม แค่นี้ ง่ายๆข้อที่สิบ อืมเหมือนเดิมประพจน์ย่อย ประพจน์ย่อยมีสามประพจน์ก็เขียนมาเหมือนเดิม อืม นี่ เห็นไหม แค่นี้เอง ถัดมา ในเมื่อประพจน์ย่อยมีสามประพจน์อ่ะเขียนประพจน์ย่อยเสร็จแล้วเห็นไหม ถัดมาหาอะไรก่อนข้อนี้ต้องหาอะไรก่อน P ก็ต่อเมื่อ Q หา P ก็ต่อเมื่อ Q เสร็จหาอะไรต่อหา Q ก็ต่อเมื่อ R เห็นไหมฉะนั้น ต้องหา P ก็ต่อเมื่อ Q ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยหา Q ก็ต่อเมื่อ R เห็นไหมสุดท้ายแล้วค่อยเอาสองอันนี้มาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่ออีกทีหนึ่งก็คือ P ก็ต่อเมื่อ Q เชื่อมด้วย Q ก็ต่อเมื่อ R เห็นไหมแค่นี้เอง นี่ก็ลบทิ้งไป เห็นไหมก็จะมีแค่สามช่อง มาเริ่มต้น ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงได้ เมื่อค่าความจริงเหมือนกัน บรรทัดแรกเหมือนกัน เหมือนกันสองบรรทัดแรกเหมือนกันแสดงว่าเป็นจริงเป็นจริง บรรทัดที่สองกับสามกับสี่ สองบรรทัดนี้ต่างกันแสดงว่าเป็นเท็จ เป็นเท็จ สองบรรทัดนี้ต่างกัน เห็นไหม P เป็นจริง Q เป็นเท็จ แสดงว่าเป็นเท็จและ เป็นเท็จและ และสองบรรทัดสุดท้าย มีค่าความจริงเหมือนกัน ก็เป็น เป็นจริง แล้วก็เป็นจริง บางครั้งเราไม่ต้องนั่งไล่ก็ได้ ถ้าเราลอง ถ้าเราจับใจความได้แล้วว่า เฮ้ย เชื่อเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะ ถ้าค่าความจริงของมันต่างกันเนี่ย มันเป็นเท็จทันที โอเคไหม ถัดมา Q กับ R เหมือน ต่าง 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 เหมือน เห็นไหม ต่าง ต่าง เหมือน ฉะนั้น เหมือน ต่าง ต่าง เหมือน ก็เป็นจริง เท็จ เท็จ จริง เห็นไหม จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็ได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง ถัดมาจริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็ต่อเมื่อเท็จ เห็นไหม จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ และเท็จก็ต่อเมื่อจริงก็ได้เท็จ สุดท้ายเท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็ได้จริง เห็นไหม แค่นี้เองง่ายๆ ไม่ได้ยากเลย ถัดมาเขาเอาสองช่องนี้ P แล้ว Q เชื่อมกับ Q แล้ว R Q เออ P ก็ต่อเมื่อ Q กับ Q ก็ต่อเมื่อ R เนี่ยมาเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อเหมือนกัน จากซ้ายไปขวาเหมือนกัน จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริง บรรทัดที่สองจริง เห็นไหม เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ ถ้าต่างกันคือผิดเลยนะ เห็นไหม ถ้าต่างกันจะเป็นผิดทันที บรรทัดที่สองต่างกัน บรรทัดที่สามเหมือนกัน บรรทัดที่สี่ต่างกันเป็นเท็จ บรรทัดที่ห้าต่างกันเป็นเท็จ บรรทัดที่หกค่าความจริงเหมือนกันเป็นจริง บรรทัดที่เจ็ดค่าความจริงต่างกันเป็นเท็จ บรรทัดที่แปดค่าความจริงเหมือนกันเป็นจริงทันที เห็นไหมนี่ เฉลยข้อที่สิบ โอเคไหม สำหรับการหาการเขียนตารางแสดงค่าความจริงเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ยาก แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ต้องละเอียด ฉะนั้นดูดีๆว่าอันไหนจาก P ไป Q หรือจาก Q ไป P ไล่ดีๆนะ เวลาไล่จากตารางเนี่ย จาก P ไป Q หรือจาก Q แล้วค่อยกลับไป P โอเคไหม ไล่ดูดีๆ แล้วก็ลำดับที่สำคัญคือลำดับหัวตารางเขียนดีๆ เราจะได้ไม่ต้องงงย้ายจากซ้ายไปขวาจากหน้าไปหลังอะไรเงี้ย พยายามไล่หัวตารางดีๆ เห็นไหมสังเกตไหม P แล้ว Q Q แล้ว R P ก็ต่อเมื่อ Q Q ก็ต่อเมื่อ R แล้วเอาสองอันนี้มาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ เราก็จะไล่จากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวาได้ตลอดเลย เห็นไหม อันนี้มีวงเล็บใหญ่ใช่ไหม ก็ทำวงเล็บใหญ่ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยทำวงเล็บย่อย P แล้ว R แล้วค่อยเอาวงเล็บใหญ่กับวงเล็บย่อยเนี่ยมาเชื่อมกันตอนท้าย เห็นไหม มันก็จะไล่ง่ายขึ้นเฉยๆ เราจะไม่ต้องไล่จากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายอะไรเงี้ย ถ้าเราเขียนหัวตารางมั่วๆ เวลาที่เรานั่งไล่อาจจะต้องไล่จากหลังไปหน้าหรือหน้าไปหลังจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายก็ได้ เห็นไหม แต่โดยรวมมันสามารถทำได้ทั้งหมด โดยรวมเราจะดูที่ค่าความจริงเริ่มต้น อันนี้ทุกคนต้องเขียนเหมือนกัน แล้วก็ดูความจริงค่าความจริงอันสุดท้ายเฉยๆ โอเคไหม ค่าความจริงอันสุดท้ายต้องถูกนะ แต่โดยตรงวิธีตรงกลางก็ห้ามผิดเช่นเดียวกันนะ ไม่งั้นแสดงว่าเรามั่วถูก เห็นไหม ฉะนั้นเฉลยแบบ